อุ้ยนี่น่ากลัว รีดลูก สิ่งนี้แหละที่เราจะโดนกันใช่ไหม สงสารมากเลยไม่มีใครมาดูแล ไม่มีใครมาพาไปหาหมอรักษาเลยอะ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมนนท์นะครับในช่อง Friend Ship อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มากับพี่ฟิลนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาธุระด่วนนะครับ เราเลยแบบ ให้ฟิลประจำการอยู่ที่ระยองก่อนนะครับ วันนี้เรามากับนี่ครับ
<laughs>
มากับท้องฟ้าในช่องท้องฟ้านะคะ
อุ้ยตัวไว
นะครับ
เรา
นี่ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ช่องท้องฟ้านะครับโอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่เขาเรียกอะไรอะ
เรียกว่าแสนสุข
เออเขาเรียกว่าแสนสุขแดนนรกแดนสวรรค์ แต่ว่าชาวบางแสนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าวัดเปรตนะครับ
เปรต
ที่นี่มีรูปปั้นนะรูปปั้นเปรตเอ้ยไม่ใช่รูปปั้นเออรูปปั้นเปรตแล้วก็มีแดนแดนนรกที่จะมีรูปปั้นแบบว่าทำผิดชอบชั่วดีอ่ะแล้วก็จะเหมือนกับว่าโชว์ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารูปปั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าแดนนรกกันแล้วนะคะ เป็นแดนที่เหมาะกับ
มองทำไม ไม่นะฮะเราจะ
ไม่เลยไม่ปฏิเสธ
เราจะไม่ลงนรกนะครับเราจะขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
ก็นี่เราจะไป เราจะมาจะไปนรกกัน
โอเคครับตอนนี้เราก็ เดินมาถึงสวนพุทธแดนนรกแล้วนะครับก็คือมันจะเป็นหุ่นนะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ
กันละ
นี่อ่ะผีเปรตผีเปรตอยู่ตรงนี้ผีเปรต
นี่นะ
เลือกครับอยากเป็นตัวไหนเลือกให้เลือก อยากเป็นตัวไหน โทษของการหลอกลวงต้มตุ๋นฉ้อโกงแบล็กเมย์แบล็กเมย์ด้วยนะ แบล็กเมย์นี่เหมือนรถเมย์หรือเปล่า โอ้แล้วก็มีเยอะเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้โทษของการหักหลังเพื่อนร่วมงานไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่โอ้ยชิบหายละ ชิบหายละไอฟิลกูไม่ได้หลอกลวงมึงนะ <laughs> อุ้ยนี่น่ากลัวโทษของการ รีดลูกกินยาฆ่าลูก รีดลูก
พูดสาเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไร
บุคคลผู้ประพฤติศีลห้าข้อที่ห้าการดื่มสุราเมรัยจนหลงลืมสติได้รับผลกรรมชั่ว ในนรกดังภาพนี้ สุราเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกสุราแล้ว
สุราแล้ว สุราเขาเขาผัด
<laughs> ทำไม
ยามันอนาจารจะถ่ายนมไม่ได้
มันเป็นหุ่น มันเป็นหุ่นพาม
ดูหน้าดิ
น่ากลัวมากเลยวะ ทำไมยมบาลต้องใส่จงแดงด้วยอ่ะ
ไปด้วยกันไหม
คืออันเนี้ยอาจจะเป็นยุคสมัยก่อนไงคือก็ยังเป็นเป็นจงแดงอยู่ไงคนที่ถูกทำโทษเนี่ยก็จะใส่เกงในสีฟ้าอย่างงี้ <laughs> กับผู้ชายใส่เกงในสีเขียว
สมัยนี้อาจจะ
สมัยนี้อาจจะใส่สูทผูกไทก็ได้นะ
เออ
เออ
หรืออาจจะใส่แบบเป็นเล็บโย่อะ อะไรว่าแล้วแต่สิ่งที่เราชอบแล้วเราชอบอะไร
เอออาจจะ
แต่ไม่คนที่แบบ คนที่เป็นแบบเนี้ย คืออะไรไม่เคยทำบาปเหรอ
เขาอาจจะเขียนใบสมัครก็ได้แบบพอพอสมมติว่ามดรับโทษเสร็จใช่ไหมคนพวกนี้ก็เซ็นใบสมัครไงว่าขอเป็นยมยมบาล
แล้วก็
ยมทูต
แต่ก็ต้องมาฆ่าคนอยู่ดีนะแล้วมันจะไม่วนลูป
สิ่งนี้แหละที่ เราจะโดนกันใช่ไหม
เธอคนเดียวแน่นอน
เขาไม่โดน อันนี้คืออะไรต้นงิ้ว โอ
ต้นสัก้
ยเจ็บ
หมาดำหมาดำ
อุ้ยอีกาจิกตูดปะน่ะ อีกาตัวใหญ่แล้วน่ะ อะไรนะอะไรนะ
ร่างกายยืมเขามา
ยืมใคร
ยืมเขาอะ
ร่างกายยืมเขามายืมใคร
ก็ร่างกายยืมเขามา
ยืมใคร
ยืมเขาไง
เขาคือใคร
สรุป ตอนเราตายเราก็เอาร่างกายเราไปไม่ได้เราได้ไปได้แค่วิญญาณเห็นไหมร่างกายเรายืมเขามา
ยืมใคร
ยืมเขามา
ยืมใคร ตัวอย่างนะครับ สงสารมากเลยไม่มีใครมาดูแลไม่มีใครมา
พี่ซีบอกอะไรใช้ได้อยู่
ไม่มีใครมาพาไปหาหมอรักษาเลยอะ ทำไมวะ เนนหัวแตก
แต่เนนก็ยังน่ายิ้มอยู่นะ
ดูเนนตัวนี้ดูได้รับการปฏิบัติอย่างดีเอ้ยขอโทษโทษ
เนนตัวนี้ไม่
องค์นี้องค์นี้ ได้รับการปฏิบัติอย่างดีใช่ปกติเนี่ยนะครับปกติข้างหน้ามันจะมีของขายนะแต่วันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์อะไม่ใช่วันเที่ยวมันน่าเขาน่าจะไปขายที่อื่นอะ นี่คือพระ สังกระจายไหมไม่แน่ใจเห็นสะดือไหมเป็นรูๆเนี่ยเราจะต้องเอาเหรียญนะครับโยนให้เข้าถ้าเราโยนเหรียญเข้าเนี่ยเราขอพรเราจะได้สมดั่งใจนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะโยนเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาโยนเหรียญกัน
รอบเดียว
ไม่ร้อนอ่ะ
ท่านจำนวนคน
ร้อนอ่ะ โอเคนะครับ สรุปอยู่ที่หมื่นซับนะครับ
ไม่ได้จากซับ ไป
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แดนสวรรค์กันแล้วนะครับ ข้างเข้าข้างในแล้วเมื่อกี้นั่งกินไอติมปั๊บหนึ่งก็มันร้อนบนสวรรค์นะครับ ใครที่ทำความดีเยอะๆนะครับ จะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ เมื่อคุณขึ้นมาในสวรรค์แล้วนะครับ คุณจะได้เจอกับนี่ครับ ชิงชิงโชชีชีชาเจ้าจีนนะครับ อันนี้คือแดนสวรรค์เขาเขามีรูปปั้นเจ้าจีนนะครับ เปาบุญจิ้น เฮ้ยบุญจิ้นเนี่ยไม่ใช่วุ่นจิ้นเหรอ เขา ตอนเด็กเขาออกเสียงว่าวุ่นวุ่นวุ่นจิ้นตลอดเลย เปาบุญจิ้นนี่ครับ เราจะมาเจอกับท่านเปานะครับ คอยตัดสิน ความดีของเรานะครับ ต่อมาเราก็จะมา เจอกับ อั้งท้อเซียนซื่อ ใช่ปะอ่านถูกปะวะนี่นะครับ เราจะเจอกับเจ้าจีนมากมายนะครับ หลี่เหล่ากุง นี่ครับหลี่เหล่ากุงนะฮะเจ๊เอ๋ นอกจากมีจีนแล้วนะครับ นอกจากมีจีนแล้วนะฮะ มีเจ้าจีนแล้วก็เราจะมีนี่นะครับ ไทยฝั่งนู้นนะไทย เราจะเจอกับ นี่ฮะ คนอาบน้ำกับพญานาค <laughs> กูกูไปเรื่อยเลยเมื่อเราเจอกับเจ้าจีนแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับนี่ครับ พราหมณ์พระศิวะ พระศิวะ พระแม่อุมา แล้วก็พระพิฆเนศและพระกฤษณะ
กฤษณการีแฟนจะแส
กาลีที่อยู่ใน อาร์โอ วี เหรอ ครับตอนนี้เราก็มาเดินมาถึงสุดแดนของสวรรค์แล้วนะครับจริงสวรรค์ไม่มีอะไรนะก็มีรูปปั้นนิดหน่อยของจีนนะครับ แล้วก็ให้เราทำทาน เลี้ยงอาหารเต่ากับปลา ซึ่งมีขนมปังกับป๊อปคอร์น <laughs> เต่ากับปลากินป๊อปคอร์นเหรอ งง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะ ก็วันนี้ก็มาเดิน ก็ร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มีลมเย็นอยู่พอสมควรนะ แล้วก็มีของกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจับนี่ท้องฟ้าได้ของกินมาบานเลย วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อต่อไป อยากได้สัก พัน sub เร็วๆนี้ <laughs> เป็นไร โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ